สบายดีตอนเช้าพี่น้อง มื้อนี้บ่าวอาบพามาเบิ่งบรรยากาศยามเช้าๆที่น้ำงื่มเด้อ อันนี้เขาเอิ้นน้ำงื่มเนาะ อันนี้ทางลงท่าบ่อนอาบน้ำ เบิ่งความหนาวความเย็นพี่น้องเอ้ยพุ่นเนาะ อายน้ำขึ้นมา อายน้ำงื่ม พู้นน้ำงื่มไปพุ่นเลยเนาะ เห็นขาวๆนี่มันอายน้ำเบิดเด้อพี่น้อง หนาวขนาด ฝั่งนั้นก็เป็นป่าเป็นภู น้ำงื่ม ตอนนี้ก็ประมาณหกโมงเช้าเนาะ ป๊าดโธ่พี่น้อง ถ้าเห็นแบบตัวจริงแฮ่งงามเนาะ แฮ่งเป็นหมอกเป็นอายหลาย เป็นควันหลาย อยู่พุ่นจนขาวเลยทางพุ่น มื้อนี้ก็ประมาณแปดองศาเก้าองศา ความหนาว อันนี้ก็ทางลงมาเนาะ ขึ้นมาพุ่นแหละลงมา บรรยากาศยามเช้าพี่น้อง